เมืองหนองบัวลำพู เออจังมาเห็นหนองบัวลำพูเข้ามาในเมือง เออนี่ก็เข้ามาเที่ยววัด เอ่อมหาชัย ติดอยู่กับเมืองหนองบัวลำพูบ่ได้เคยเข้ามาจากเทีย มาเลยเข้ามาชมมาเที่ยวเบิ่ง ถือว่ากว้างขวางวัดเพิ่นกว้างขวางดี อุดมสมบูรณ์ดีพอดีมาธุระมีโอกาสก็เลยได้มาไทยบ่เคยได้เข้ามา ก็ได้แต่อยู่วัดป่าหนองไผ่ศูนย์บ้านเฮา บ่ได้เข้ามาในเมืองหนองบัวลำพูมื้อนี้มีโอกาสได้เข้ามาก็เลยมาชมวัดมหาชัยมาชมวัดเพิ่น โอ้ก็ถือว่าสวยงามอยู่เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งโอ้เพิ่นเฮ็ดธาตุไว้ธาตุบักใหญ่ ด้านนี้ก็สิเป็นด้านจักหน่อยรถก็สิเต็มไม่ออกไม่ตนก็เจียว สิมาตลาดก็เสียรถเข้ามาจอดในนี่ เพิ่นโบสถ์สิมเขาเจ้าก็งามอยู่เพิ่นโอ้ยธาตุอีกหนึ่งกำลังเฮ็ดอยู่ อันนี้พระธาตุชัยภูมิ วัดมหาไชย ตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู คนมากราบมาไหว้สักการะ สวยงามเออเพิ่นเฮ็ดไว้ ได้ถ่ายบรรยากาศให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง อาตมาก็บ่ใครได้เข้ามาจักเทื่อมื้อนี้มาธุระ เออก็เลยได้เข้ามา ก็เลยได้มาเห็นมาเบิ่ง โอ้เพิ่นเฮ็ดอยู่คำบูชาพระสารีริกธาตุมีสารีริกธาตุอยู่ในธาตุนี้ พระธาตุไตรยภูมิ วัดมหาชัย โอ้สร้างเพิ่นก็เฮ็ดงามดีรูปเหมือนเฮ็ดได้สวยได้งามดี ขากล้องก็บ่ได้เอามาก็อาจสิสั่นแน่เด้อ เอ่อท่านผู้ชมเบิ่งก็ได้ โอ้หอปางคู่ก็มี กุฏิหลวงปู่มั่นปริพุตโตก็มีคือกันเพิ่นเฮ็ดเป็นอนุสรณ์ไว้เด้ ญาติโยมได้มากราบสักการะอดีตเพิ่น โอ้โบสถ์เพิ่นก็งาม โบสถ์เพิ่น หอละขอกละข้าง กุฏิวิหาร เออวัดสะอาดดี วัดเพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอ้านดีแปลนดีเกลี้ยงดี แต่ละหอแต่ละหอเพิ่นเฮ็ดไว้ โอ้ สะอาดสะอ้านเจริญหูเจริญตา ดีอาจสิพาไปเบิ่งธาตุใหญ่ที่เพิ่นเฮ็ด เป็นซุ้มอยู่พุ่น โอ้ อันนั้นเป็นวิหาร อันนั้นเป็นวิหารพุทธธาตุ ทั้งหลังเพิ่นกำลังเฮ็ดอีกอยู่เพิ่น กำลังสร้างขึ้น พระเพิ่นกำลังสันเขาเพิ่นกำลังให้พรไม่ออก อาตมามาธุระมีโอกาสก็เลยมาถ่ายบรรยากาศวัดมหาชัย เมืองหนองบัวลำพูให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเอาละเนาะตรงนี้ก็ โอ้เวลายังอีกหลายอยู่ เฮ็ดได้ก็ถือว่าสวยงามพาพี่พาน้องเบิ่ง สวยงามครับคุณพ่อคุณแม่ได้สิพาไปเบิ่งวิหารใกล้ๆนี่แหละพระธาตุวิหารเพิ่นกำลังสร้างใหม่เฮ็ดใหม่ เอิ้นว่าหอพระปรางมาจากลาวสิได้เพิ่นว่า เออเป็นเฮ็ดได้สวยงามดีอยู่ครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้วนั่นจะเป็นกุฏิศาลาสันเนาะ พระเพิ่นกำลังให้พร ออกญาติโยมมาจังหอกจังหัน กุฏิวิหารก็สะอาดดีดีเห็นว่าเกลี้ยงสะอาดดีว่าโอ้ มันพัฒนาได้ดี คุณนะมันสร้างพระธาตุ เบิดหลายล้านอยู่นี่นี่ครับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเฮ็ด ด้านนี้ก็เป็นด้านโบสถ์ ด้านนี้ก็เป็นวิหาร วิหารขึ้นไปสักการะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อดีตหลวงปู่มั่นบ่เพิ่นว่ามาสร้างวัดนี้แล้วเพิ่นเดินทางมากันหลายปีแล้วล่ะก็ได้ยินคร่าวๆ เอ่อได้ยินคร่าวๆบ่ทันรู้จักรายละเอียดปานใดก็เพิ่งเข้ามาเบิ่ง ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหลวงพ่อบางหลวงพ่อบาง ก็สิมาจากลาวเหมือนตัวหลวงพ่อบางเนาะ เพิ่นสัตว์น้องลาวเฮา โอ้เจดีย์พร้อมสิแล้วพร้อมเฮ็ด ยอดเจดีย์ พระธาตุหลวงกาบแก้วบัวบานโอ้อันนี้พระธาตุกาบแก้วหลวงบัวบาน ส่วนด้านหลังก็มีวิหารหน่อยอีกทั้งหมด โอ้ดีดีดีสะออนวัดเพิ่นแปลนดีสะอาดดีกุฏิวิหารสะอาดเป็นเรียบร้อย บ่เลอะบ่เปลี่ยนด้านหลังก็เหลียวไปเห็นผู้ทางพัดเอาแม่นหยัง เป็นอะไร ทำไมแมวแมวอยู่อย่างงี้ฮะ โอ้ยสะออนวิหารเพิ่นเนาะ เอาลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งซ้ำนี่เนาะอนุโมทนาสาธุเด้อ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้เอาไปไปไปย่างย่างย่างเร็ว คุณกุฏิวิหารเป็นเฮ็ดดีดีสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่แหละพระธาตุเพิ่น พระธาตุกาบแก้วบัวบานเพิ่นกำลังสิสร้างเนาะ เอาหานาทีกว่าแล้วเอาซ้ำนี่เนาะอนุโมทนาสาธุเด้อผู้เข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้ ขอเจริญพร